สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะ เอมีรถ Honda HR-V คันนี้นะคะ มาแนะนำลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น 1.8 EL ปี 2018 ตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 780,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเชนกระจังหน้านะคะออปชั่นครบเลยค่ะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะมีกล้องมองด้านข้างหรือเลนวอชให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัวที่มีหน้าจอกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะด้านหลังรถนะคะ ก็ภายในของคันนี้นะคะ สวยสะอาดมากๆเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนในของด้านท้ายรถนะคะ มี เซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดนะคะนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ฝาท้ายด้านในกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะนี่ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ มีถาดรองกระบะท้ายรถให้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะแถวที่2ถ้าเราไม่ได้ใช้งานสามารถปรับพับได้นะคะ แบบนี้ค่ะ พับราบแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือน Honda Jazz เลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงครบเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในของเขาคันนี้นะคะ สวยสะอาดมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลนวอชนะคะ พวงมาลัยนะคะก็ออปชั่นครบเลยนะคะพวงมาลัย multifunction มีปุ่มรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ระบบ cruise control นะคะ แล้วก็ ตัวเซตนะคะ ค่าต่างๆบนหน้าจอนะคะ หน้าปัด เอกขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ เดี๋ยวให้ดู เลขไมล์คันนี้กันนะคะ คันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 60,000 กว่าโลนะคะ 64,335 กิโลนะคะอันนี้จะเป็นเลขไมล์ของเขานะคะ อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% เลยนะคะ หน้าจอนะคะ เครื่องเสียงหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ส่วนเครื่องเสียงก็เล่น FM AM ได้นะคะ USB เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะจะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเลนวอชนะคะ กล้องมองด้านข้างนะคะ ออปชันครบเลยค่ะ Air Auto นะคะ Honda HR-V รุ่นนี้ลูกค้าค่อนข้างหากันเยอะเลยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม Summit Honda สาขาพัฒนาการได้เลยนะคะ สีดำตอนนี้ของเรามีเข้ามาคันนี้คันเดียวเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda HR-V คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหา Honda HR-V นะคะ ตัว Minor Change เอแนะนำคันนี้เลยค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ลูกค้ายังไงสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ด้านล่างเดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ให้นะคะ โชว์รูมของเอนะคะ อยู่ถนนพัฒนาการปากซอย 30 เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ยังไงสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ